ตารางเงินเข้าบัตรคนจนนะครับ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2564 นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับของเดือนมีนาคม 2564 นะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ โดยผู้ที่ถือบัตรนะครับ รับไปจุกๆเลยนะครับจำนวน 11 รายการ 7 วันเนาะ ในเดือนเมษายนนะครับ คนที่ถือบัตรก็จะต้องทำใจเนาะ เพราะว่าโครงการเราชนะนะครับ แล้วก็วงเงินรูดซื้อเพิ่มเติมจำนวน 500 บาทเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วเนาะสำหรับตารางเงินเข้าบัตรคนจนนะครับ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประจำเดือนเมษายนนะครับ จะมีทั้งหมด 6 รายการดังนี้นะครับ รายการที่1นะครับจะเข้าวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับ รายการที่ 1 ก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะครับ ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ในส่วนนี้ จะใช้ในส่วนของค่ารถเมล์นะครับ หรือว่าขสมกเนาะแล้วก็ค่ารถทัวร์นะครับบขสนะครับ แล้วก็ค่ารถไฟนะครับ อันนี้วงเงิน 500 บาทนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกคนนะครับ ยกเว้นค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ หรือว่ารถเมล์ขสมกนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ก็คือในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลเท่านั้นนะครับ ส่วนค่ารถบขสหรือว่าค่ารถไฟเนี่ยจะได้ทุกคนนะครับที่ถือบัตรเนาะ วงเงินช่วยเหลือที่2นะครับก็คือค่าช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับที่จำเป็นนะครับ สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรนะครับ สามารถใช้ได้กับร้านธงฟ้าประชารัฐทั่วไปนะครับ โดยผู้ที่ถือบัตรนะครับที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทนะครับ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ส่วนผู้ที่มีรายได้มากกว่า 30,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับ จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน 200 บาทนะครับ ส่วนที่3นะครับจะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG นะครับหรือว่าก๊าซหุงต้มนั่นเองนะครับ อันนี้จะได้รับ 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนเนาะ โดยผู้ที่ถือบัตรนะครับ จะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนนะครับ ให้นำบัตรนะครับไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานนะครับ ภายในระยะเวลา 3 เดือน อันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ส่วนวันที่2นะครับจะเป็นวันที่ 18 เมษายนนะครับ 2564 เนาะ อันนี้จะเป็นค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ โดยเมื่อบิลค่าน้ำมาเราจะต้องสำรองจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลนะครับ และทำการโอนเงินสดให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ภายในวันที่ 18 นะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ รับค่าน้ำฟรีสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพก็สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์การประปานครหลวงนะครับ ส่วนต่างจังหวัดก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีนะครับ ไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับสิทธิ์คือใช้ไฟฟ้าไม่เกินเดือนละ 230 บาทนะครับ และเมื่อมีบิลค่าไฟมานะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องสำรองจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนนะครับ เหมือนกับค่าน้ำเนาะ หลังจากนั้นระบบนะครับก็จะบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในส่วนนี้จะสามารถกดเงินสดมาใช้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียนใช้ไฟฟ้าฟรีนะ ในส่วนนี้สามารถลงทะเบียนได้ที่ ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะให้เข้าไปที่เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงนะสำหรับต่างจังหวัดนะครับ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับ ต่อมาจะเป็นประมาณวันที่ 22นะวงเงินที่จะเข้าก็คือวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทนะครับ โดยผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะครับ จะต้องมีผ่านเกณฑ์ 3 เงื่อนไขนะครับ ก็คือ 1 ต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ เป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2 มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ แล้วก็ 3 มีบัตรคนจน โดยวงเงินตัวนี้นะครับ จะโอนเข้าผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า e-money ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ เป็นจำนวนเงิน 200 บาทนะครับ ในส่วนนี้จะสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เลยนะครับ ออกมาใช้ได้เนาะ